สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ
โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการอัปเดตข่าวสารนะทุกคนแล้วก็อีเวนต์มาใหม่ทั้งหมดนะผมรวมถึงการแจกฟรีทั้งหมดนั่นเองนะครับก็อย่างแรกเลยครับผมเข้าเกมมาก็รับทันทีผม login bonus นั่นเองนะครับก็รับทั้ง GP แล้วก็ eFootball Point นั่นเองนะครับก็ตามนี้เลยทุกคนแล้วก็เช่นเคยครับ การแจกทองกันเหมือนเดิมนั่นเองทุกคนสัปดาห์ละ100ทองนั่นเองนะครับอันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของสัปดาห์แรกนั่นเองครับ มาดูในส่วนของอีเวนต์ต่างๆกันบ้างนะผมแล้วก็สิ่งที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นั่นเองครับ ก็อีเวนต์มีเยอะแยะมากมายแล้วผมมาดูอันนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับการแจก 500 eFootball Point ทุกคนเพียงแค่กด แท็บสีเหลืองด้านล่างนะครับอันนี้ผมกดให้ดูนะครับ กดไปปุ๊บมันจะลิงก์ไปที่หน้า YouTube ทุกคนแล้วก็เด้งกลับมานะครับก็รับทันทีผม 500 eFootball Point นั่นเองนะครับแค่นี้เลยทุกคนกดแค่ติ๊กเดียวนะครับทุกคนก็รับทันทีผม 500 eFootball Point นั่นเองนะครับ โอเคไปดูอีเวนต์อื่นๆกันบ้างนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ Special Login Campaign นะผมหรือว่าการแจกทอง Login นั่นเองนะครับเมื่อเรา Login เข้าเกมจะได้รับทองนั่นเองนะครับทุกคน และนี่ก็คือในส่วนของอีเวนต์ของ Bayern Munich นะครับก็คือ ไปเล่นกับบอทนะผมให้ครบ 250 point นะทุกคนหรือว่า 250 แต้มนั่นเองนะครับก็จะได้รับทันทีทุกคนการสุ่มนักเตะของ Bayern Munich นั่นเองทุกคนหรือว่าการ์ด standard ของ Bayern Munich นั่นเองนะครับว่างๆก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับโอเคประมาณนี้ในกรณีเดียวทุกคนอีเวนท์ที่เข้ามาใหม่นะผมนั่นก็คือ eFootball Championship Open นั่นเองนะครับก็มีการแจกเป็น eFootball แบบเน้นๆเลยทุกคนแจกหนักจัดเต็มเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูรายละเอียดแล้วกันนะครับก็มาที่ช่องแรกเลยทุกคนหรือว่าอีเวนต์อันแรกเลยนั่นเองนะครับก็เข้ามาปุ๊บหน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้นั่นเองนะครับ นี่เลยทุกคนมันเป็นเขียนว่าราวแรกนะผมแล้วก็อีเวนต์อื่นก็ยังอยู่ครบนี่นะครับ โอเค ก็กดเข้ามาที่อีเวนต์อันแรกทุกคนแล้วก็กด enter เข้าไปนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะคนให้เราติ๊กถูกนะครับติ๊กถูกในช่องสี่เหลี่ยมทุกคนแล้วก็กดยืนยันเข้าไปนั่นเองนะครับ มันก็จะโหลดแป๊บนึงนะครับผมแล้วก็ พาเราเข้ามาสู่หน้านี้เลยนี่นะครับก็มี3อีเวนต์ด้วยกันนะครับผมอีเวนต์แรกก็คือยิงให้ได้1ประตูภายใน5แมตช์นั่นเองนะครับผมแล้วก็อีเวนต์ที่2ก็คือเก็บให้ได้3แต้มภายใน5แมตช์ได้นะครับแล้วก็อีเวนต์สุดท้ายอีเวนต์ที่3ก็คือเก็บให้ได้6แต้มภายใน5แมตช์ได้นะครับ ประมาณนี้เลยทุกคนเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันบ้างนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการตั้งค่านะครับผมหรือว่า Event Setting นั่นเองนะครับ อันนี้คือมันจะตั้งค่าให้อัตโนมัติเลยนะครับผมเพราะว่าจะเป็น no limit search area นั่นเองนะครับผมหรือว่าจะสุ่มหรือ random ให้นั่นเองนะครับสำหรับคู่แข่งที่เราจะเจอนะครับทุกคนมาดูในส่วนของรายละเอียดของรางวัลกันบ้างนะครับก็มี3 challenge ด้วยกันนั่นเองครับ challenge ที่1นะผมรับไป500 eFootball Point นั่นเองนะครับ ส่วน challenge ที่2ก็คือรับไป 1,000 eFootball Point นั่นเองนะครับแล้วก็ event ที่3ก็เหมือนกันครับ 1,000 eFootball Point นั่นเองนะครับ รวมทั้งสิ้น3 event 3 challenge นี้นะครับผมรับทันที 2,500 eFootball Point นี่นะครับถือได้ว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ใครว่างๆอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับผมมีแค่3 challenge เท่านั้นเองนะครับเองนะครับผมสำหรับการแจก eFootball Point 2,500 eFootball Point นี่นะครับก็คือมี3 challenge ด้วยกันนั่นเองนะครับสำหรับ challenge ที่1นะครับผมยิงให้ได้1ประตูภายใน5เกมนะครับผมหรือว่ายิงให้ได้1ประตูภายใน5แมตช์นี่นะครับ ในส่วนของ challenge ที่2ก็คือเล่นยังไงก็ได้ครับผมให้ได้3แต้มจาก5แมตช์นี่นะครับผมหรือว่า เล่นให้ได้3แต้มจาก5นัดนี่นะทุกคนหรือว่า5เกมนั่นเองนะครับและ challenge ที่3 challenge สุดท้ายนะครับเล่นให้ได้6แต้มนะทุกคนจาก5เกมนั่นเองนะครับหรือว่าเล่นให้ได้6แต้มจาก5แมตช์นั่นเองนะครับ ตัวทั้งหมดนี้จะได้รับไปทันทีครับผม 2,500 eFootball Point นั่นเองนะครับถือได้ว่าเยอะมากๆเลยนะครับโอเคทุกคนประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ challenge ที่เข้ามาใหม่ทุกคนแล้วก็อีเวนต์การแจกต่างๆนะครับผมประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดเรื่องไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ